โอ้ ได้มาตัวหนึ่ง ไม่เจอหนึ่งศพ เอากัดกัดอีกแล้วอยู่ รอบนี้อยู่ครับ อยู่ สวัสดีครับ เสียงมอเตอร์ไซค์สวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมครับกับหมู Fishing Thailand นะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณสี่โมงสี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงนะครับก็เหมือนเดิมครับออกมาตีเหยื่อปลอมแถวบ้านนะครับ ก็ จริงๆมันก็ตรงเนี้ยผมมาบ่อยแล้วแหละ แต่ว่ามานี่แบบยังไม่เคยได้ตัวเลยนะครับมีแต่แบบกัดแล้วหลุดกัดแล้วหลุดวัดแล้วหลุดอะไรแบบเนี้ย ก็เลยมาซ้ำอีกทีหนึ่งพอดีช่วงนะช่วงนี้น้ำน้ำเริ่มลดแล้วนะครับ มาดูกันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับคันที่ผมใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นคันไบซัน เอส สอง นะครับแล้วก็ ไบซันสไปเดอร์นะครับเป็นรอกแล้วก็นี่ครับ กบยางนิกะนะครับของค่ายนาออสเพชรบุรีนะครับ มาดูกันจะเป็นยังไง ถ่ายย้อนแสงนะ ไม่รู้จะมองเห็นไหม กัดอะทุกคน ไม้แรกก็กัดเลยเหรอ ตัวใหญ่ไหมนะ ไม้แรกก็กัดเลยเหรอ โอ้ยโอ้หลุด หลุดหรือขาดวะเนี่ย ผมมองไม่เห็นนะมัน มันติด มันติดไอ้ ฝาปือตรงนั้นอะ ผมเลยมองไม่เห็นผม มองไม่เห็นว่ามันกัดเมื่อกี้ นี่ครับ เมื่อกี้ โอ้ ได้มาตัวหนึ่ง ไม่ได้ถ่ายนะครับ เกือบ ห้าหกขีดได้แล้วนะ เกือบโลอยู่ กบยางนิกะครับ อืม เต็มเต็มเลย โอเค เจอหนึ่งศพ ไปไงมาไงเนี่ยทำไมมันตายอยู่นี้ กลายเป็นกบจมน้ำแล้วน่ะ
เต็มเลยฮะ
อ่ะตัวใหม่ไปแล้วกัน ยังดีอยู่ครับผม
ขอบมากครับ อุ้ย ตัวไป
อืม
เปลี่ยนเลยแล้วกัน
เปลี่ยนเลยใช้งานได้อยู่ มองไว้แล้วนะครับ แต่ดูท่าที่แล้ว โอ้โห นักล่าเยอะเหมือนกัน มีทั้งปืน ทั้งเบ็ดนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองตี ช่องนี้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเหยื่อดูครับ ผมได้เหยื่อใหม่มานะ นี่เป็น นี่นะครับ สไตรเกอร์ ชึบ ลุย ลุยกัน โอ้ ไม่ไหวครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เหลือไว้ตรงนี้หมาจะกินไหมเนี่ย ไม่ใช่เจอ หมาข้างทางมา ลอยกินลูกชิ้น โอเค โอ้ โอเคครับ ลุยต่อ กัดแล้ว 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 อยู่ไหม อยู่ไหมอ๋อ โอ้โห โอ้หลุด อืม ไปเกี่ยวหญ้า กัดแล้วมันไปเกี่ยวกิ่งไม้เมื่อกี้ เอาไหมเอาไหม กัดอีกไหมเนี่ย เอากัด กัดอีกแล้ว อยู่ รอบนี้อยู่ครับ อยู่ อ่า อย่าหลุดนะ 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 โอ้ เอายังไงล่ะทีนี้ โอ้โห ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน โอเค นี่ครับ โอ้ไซส์สวยอยู่นะเนี่ย เต็มปากครับ กบยางนี่ก็ ประมาณ สองสามขีดได้ อื้อหือดูดิ เต็มปากเลย โอเคครับ โอ้ มีตัวขยับนะ ยุง กัดแล้ว อยู่ไหม โอ้ไม่อยู่ กัดเบามาก หลุดจุ๊บลงไปเอง กัดแล้ว โอ้ไม่อยู่อีกแล้ว อะไรวะ อะไรเนี่ย อ่าอยู่อันนี้อยู่ของจริงมีอยู่โอ้หลุด อ่า <laughs> ไหนวะ ติดไม้ตรงเนี้ย เอ้า โอ้ไม่อยู่ อืม ไม่อยู่เฉย ซ้ำไหมซ้ำไหม